เรามีน้ำพุร้อนเค็มธรรมชาติที่ดีที่สุดในโลกและไม่มีที่ไหนเหมือน มีค่าแร่ธาตุและอุณหภูมิที่พอเหมาะกับการรักษา และมีทั้งบริการจากแพทย์แผนไทยวัดโพธิ์ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายของผู้ใส่ใจสุขภาพทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ Amataya Wellness ครับ ที่นี่เป็นศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม โดยเรามีการผสมผสานระหว่างใช้ธรรมชาติ แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นักกายภาพและแพทย์แผนไทย ส่วนแรกคือส่วนผู้พักฟื้น ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพแล้วอยากจะดีขึ้นเนี่ยทีเนี้ยจะคอยช่วยให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีกลับไป อีกส่วนหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพนะครับและอยากมาผ่อนคลายด้วยน้ำพุร้อนเค็ม อาคารหลังนี้นะครับก็ถูกออกแบบมาไว้ต้อนรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการน้ำพุร้อนเค็มนะครับ ลูกค้าสามารถมารีแลกซ์กับการแช่น้ำพุร้อนเพื่อผ่อนคลายตรงนี้ได้ สำหรับลูกค้าที่ต้องการทำทรีทเมนต์เราก็จะมีการให้บริการปรึกษากับแพทย์แผนไทย เป็นการตรวจหาความไม่สมดุลทางร่างกายตามหลักวิชาแพทย์แผนไทย เพื่อแนะนำทรีทเมนต์เพื่อช่วยแก้ปัญหาขั้นต้นได้ เราให้แนวคิดเรื่องของการอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ คือตั้งแต่พันไม้ที่เลือกใช้เสียงลำธารไอหมอกผสมผสานให้คนรู้สึกผ่อนคลาย สถาปัตยกรรมที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็จะมีความเป็นพื้นถิ่นนะอย่างหลังคาตรงนี้เราใช้เป็นหลังคาใบสิเหลที่ชาวบ้านเขาใช้มุงขนำ คนที่อยู่ข้างในต้องรู้สึกสะดวกสบาย ควบคู่กับประการเรื่องของไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานความร้อนจากเครื่องปรับอากาศมาทำน้ำร้อนเพื่อให้ใช้อาบอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นห้องพักแบบมาตรฐานนะครับ เราให้ความสำคัญกับตัวผู้ดูแลจริงๆ ก็คือเนี่ยเตียงเราจะให้ขนาดกว้าง ห้า ฟุต ในพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของ Nurse Station สำหรับให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มาทำกิจกรรมบำบัดนะฮะมาเล่นบอร์ดเกม มาทานข้าวกันด้วยกันตรงนี้ ผู้ดูแลเองนะครับสามารถไปใช้บริการในส่วนของการแช่น้ำพุร้อนเค็ม และยังสามารถไปรับอากาศธรรมชาติข้างนอกในช่วงเวลาเย็นๆได้ด้วย เรามีลิฟต์เครื่องกลครับให้ผู้ป่วยเนี่ยนั่งแล้วก็อุ้มผู้ป่วยลงน้ำอย่างปลอดภัย ครับแล้วเราก็มาถึงห้องพักแบบพิเศษที่สุดของที่นี่นะครับเราเรียกห้องพักแบบนี้ว่าห้องพัก Grand Family Suite เรามีมุมพักผ่อนส่วนตัว แยกออกมาจากส่วนของผู้พักฟื้นจะได้ไม่รบกวนกัน แล้วเรายังมีห้องนอนส่วนตัวของญาติอีกด้วย ถ้าเมื่อยล้าหรือต้องการ relax เอง เราก็จะมีน้ำพุร้อนเค็มส่วนตัวตรงบริเวณนี้ ในเรื่องความปลอดภัยเองเราก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการออกแบบด้วย Universal Design ความปลอดภัยทุกจุดมีอุปกรณ์ช่วยพยุงทางลาดต่างๆ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะเรายังมีปุ่ม Emergency นะฮะเราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อขอความช่วยเหลือไปที่ Nurse ได้ เรามี เอส ซี จี Do Care นะครับ เป็นระบบที่คอยเก็บค่า Vital Sign เพื่อในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เอาไปสรุปผลให้กับตัวญาติผู้พักฟื้น โอเค Google เปิดไฟ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราอยากให้ลูกค้าที่มาอยู่ที่นี่มีความสุข ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปลอดภัย